สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีผู้ติดตามช่องมีนันทิดาชาแนลนะคะวันนี้มาถึงแล้วนะคะจันตั้มรถซุกเดี๋ยว สวัสดีลูกชาย นันนิงก็มาหอดแล้วนะคะสั่งตึงแต่ว่าเสียงเสียงนิดนึง <laughs>
ดีครับ
อาจารย์ณนะคะลูกไส้ร่องกำลังคุมเกมอยู่
ดีครับวันนี้
<laughs> สวัสดีครับผม <laughs> กำลังคุมเกมมาทอดลูกชิ้นให้กิน
จะมาจะมางวันนี้เพียลงหัวกินหมดเลย มาห้างเลย
เพียลงหัวลูกไส้ข่อยพี่น้องเอ้ยไหนพูดเนี่ยตั้มไปเฮ็ดได้ไหนข่อยเพียลงหัวหมู
ตั้งตึงตั้งตึงตั้งตั้งแหลมด้วยนะ
น้ำท่วมครับน้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วม
โอ้ยตายตาย
เบี้ยผมมีมองอยู่นะ
อันนี้กำลังทอด
เก็บก่อนแต่เขาแท้กับเกียร์น้ำเงินเนาะ
ปล่อยให้ฟู
เออเอามาบอก บอกว่าเชื่อเสียเลย
โอ้ยไม่เห็น <laughs>
รถนี่นะ
กำลังทอดนะคะอันนี้ทอดเสร็จแล้ว
หางเอ้ยกินกับอะไร
เสร็จใหม่ๆเลย
ไม่เอา
อ่ะ
ทำทำเฮ้ยที่ต้องรู้ของเงินเนาะ
น้องวินเนอร์นะคะมาแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครั
บวันนี้ชิมลูกชิ้นบุรีรัมย์นะคะ
ับ ใช่ครับลูกชิ้นลิซ่า
<laughs> ลูกชิ้นลิซ่า
เนี่ยน่าใช่ครับ
แม่ปอมายังครับ
แม่ปอมาแล้วครับ
แม่ปอมาแล้วต้องแชทบอกแม่ปอมาชิมเด้อนี่
ครับ
เอามาเองทอดเองนะคะ <laughs> เขาให้ยืนจิ้มแบบนั้นนะลูก
ต้อง น้องมันต้องยืนจิ้มเลยได้น้อง
เขาต้องยืนจิ้ม
เมื่อกี้หลอยชิมไปแล้ว
เอาเถอะอีกก็ได้อ่าอร่อยอร่อย
ต้องเป็นนางกินเลย มาจากบุรีรัมย์เลย
แซ่บเบอร์แซ่บเบอร์มาจากบุรีรัมย์โดยตรงเลยนะจ๊ะ
ตรงเลยนะครับ ขอบคุณพี่หมีนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินลงไปข้างล่างนะคะอันนี้จะไปใส่ตู้เย็นไว้ให้ทีมคอสตูมนะคะ ต้อง เอามาใส่ตู้เย็นไว้ข้างล่างก่อน ป๊าดเวทีใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้โห เวทีใหญ่มาก ตื่นเต้นเด้อวันนี้พี่น้องตื่นเต้น ว้าว สิได้ขึ้นเวทีใหญ่แล้วเด้อรอบนี้ โอ้โห เลิศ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  มีพัสดุของนันทิดาหรือเปล่าน่าจะใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวออกมาเอานะจ๊ะ โอ้โห อุ้ยจานฝันกำลัง เก็บของนะคะ มาถึงห้องแล้วค่ะ แกะแล้วฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เรียบร้อยนะจ๊ะ อุ้ยแถมกิฟต์ให้ด้วยเด้อร้านน่ารักจังเลยนะคะ ก็หักแกะอ๋อหา เย้ สุดใหม่ อุ้ยคือสวยแท้พี่น้อง อันสิสมสุดบ่เนาะคนนี่เนาะ โอ้โห สวยสวยสวยค่ะ สวยมาก ว้าว สุดนี้ก็สวย เยอะ ใส่ได้ใส่รอบใดเนาะนี่เนาะ <laughs> คืองามแท้บุ สวยมากสวยมากค่ะ ขอบคุณน้องกันด้วยนะคะ ขอบคุณน้องกันกทม ขอบคุณที่รักและเมตตานะคะ พี่หมีนันทิดานะคะ อันย่านตะเอ่ยบ่ได้ใส่เห็นบ่ ย่านตะเอ่ยไปเอฟซูททางอื่นเด้เพิ่น ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ เอ่อ บอส ขอบคุณ บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ ที่ทำให้ ได้มาพบเจอกับกัลยาณมิตรนะคะ ขอบคุณบุญที่หนุนนำให้พบพอแต่สิ่งดีๆค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจตลอดมา จักหน่อยก็สิลงไปซ้อมนะคะพี่น้อง โอ๊ยอิหยังแป้งติด เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะ ไป ซื้อของอยู่เรื่องกับไอพรก่อนนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยสิเข้ามาซ้อมแม่รถนันนิงติดขี้ตม <laughs> ติดลมอยู่หน้าบ้านให้คนมาซอยอยู่พะนะ คนเทดินไหมเสร็จแล้วพี่น้อง ขอบคุณค่ะ โอ้ย ไอพรนั่นยก อันนี้ให้ ยกเก้าอี้รถให้เอาของลงรถแล้วค่ะ เก็บของเรียบร้อย โอ้ยกระเป๋าสองใบนี้ไปหน่อยไปไหนไปด้วย อันแม่ปอสิบอกความหนึ่งเด้ออันน้องแจนนำกระเป๋าว่างไว้เตียงหมดคืนค่ะมันสิกินอันนี้ <laughs> หมดสิกินคน เอาไปว่างไปนี่ไล่มดเนาะก็เลยเอาของออกจากกระเป๋า พอเอาของออกจากกระเป๋าเสร็จเราก็ไปวางตากแดดไว้ สักครู่หนึ่งไก่มาจิกค่ะ <laughs> ไก่มาจิกกระเป๋าความแม่ ก็เลยโอ๊ยกระเป๋าจะได้มาหวานตามดตาแมงกินน้ำแทนสนอกทั้งหมดทั้งไก่เนาะอยากกินกระเป๋าน้ำนี่หวานโพดมันเป็นหวานขึ้นหนาไม่ปอโพดปะคะกระเป๋านี่ค่ะ <laughs> หวานคือแม่ค่ะโพดละวะ ไปไหนไปด้วยนะคะสองใบนี้ขอบคุณพี่เจนด้วยนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้ ปลารุ่นเราเฮ็ดร้านตัวนี้
แต่เราเป็นเวลา
โอ้ ร้านกาแฟเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ <laughs> ออกไป จะไปไหนคะคุณพี่
ไปเลิงไปเลิงไปเลิง
ไปเลิงค่ะ ไปส่งของ
ส่งของยันไม่ได้ส่งคือจันพาคนมาหาซื้อของหลายกว่า
<laughs> โอเคค่ะคุณพ่อ โอ้ยลาดเบลแล้วฮ้อนค่ะพี่น้องคะ ฮ้อนหลาย <laughs> เหงื่อแตก อันมาฮอดกะเป็นแม่ครัวค่ะทอดลูกชิ้นให้ทอดลูกชิ้นให้ลูกๆนะคะทาน <laughs> จันนะจันมิกจันตั้มมาฮอดแล้วนะคะนานิงก็มาฮอดแล้วนะคะ สังตึงพากันนั่งเรียนน้ำกันก็เลย อันว่างๆนะคะพอดีอันน่าแล้วว่าท่านได้กินเขาก็เลย เฮ็ด ทอดลูกชิ้นให้กิน กับยายถวดเพิ่นจงอัน สมงัวไว้ให้เพิ่นว่าเอาไปให้อัน
สงสัย
เอาไปให้นานิงกับเจ้าเด้อว่าซั่นคนละสองห่อว่าซั่นแต่สิยังบ่บูว่าสิเป็นกับแกล้มเพิ่นเบิดละบ่ <laughs> นานิงเราได้กินแล้ว
สงสัยออกจากบ้านมาผมมากินข้าวบ่คือ
สงสัยสงสัยว่าได้กินข้าวเพราะว่าหนูออกมาก่อนทุกเที่ยออกถ้าบ่ออกมาก่อนเนี่ยคือต้องเอิ้นเรามากินข้าวอีหันก่อนเนาะจังค่อยออกมาพร้อมกันจังซี่บัดนี้เจ้าของก็ติดธุระนะก็เลยว่านาหนูออกมาก่อนเด้อว่าซั่นจ้าจ้าว่าซั่น ก็เลยได้ออกมาก่อนเล่านะคะ อุ้ยทางนี้เขาถอกแล้วค่ะพี่น้องเขาออกห่วงแล้ว เขาออกห่วงเป็นพวงกลมแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ไก่ไก่สีเหลืองอลามแล้วใกล้จะเป็นทุ่งรวงทองแล้วนะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมนะคะ วันที่สองตุลาคมนี้นะคะ เจอกันนาริตะไลฟ์รอบที่ยี่สิบสี่ค่ะ พี่น้องคะครั้งที่ยี่สิบสี่นะคะเวทียิ่งใหญ่อลังการกลับมาแล้วสันว่าแต่ว่าหนูมีพระท่านอันได้ขึ้นเวทีใหญ่น้ำเขาจะเทียดอก อันน้ำมูเขานะมันว่าเขานี่ <laughs> ว่าท่านได้ขึ้นเวทีใหญ่น้ำเพิ่นจะเทียเออ นะคะก็รอบนี้มาโอ้สิมาตื่นเวทีสวัสดีมีกระได รอบมาเทือแรกกับว่าได้ขึ้นนะคะว่าได้ขึ้นเพราะว่า อืม มีเหตุขัดข้องนะคะช่วงนั้นมันกับโควิดกับ อันจังไหนล่ะช่วงระบาดหนักเนาะพอเนาะก็เลย
ในอำเภอในอำเภอเกินหอด
นายอำเภอออกมาเองนะคะนายอำเภอออกมาเอง
ในอำเภอกับผู้กำกับออกมาเองเลย
อ่านายอำเภอกับผู้กำกับออกมาเองถ้าไม่งั้นก็คงจะไม่ยุ่งยากนะคะพอดีกะนั่นแหละค่ะพี่น้องตามระเบียบนะคะเนาะแต่รอบนี้นะคะ มวนซืนโฮเซลค่ะมันมวนแซบนะคะโอ้ย มีเสื้อผ้าอีกอย่างหลายๆเด้อตอนนี้ขนาดขนาดผู้แสดงเองยังตื่นเต้นนะคะมีอัน มีเสื้อผ้าอ่ะ <laughs> โอ้ยอยาก spoil อยาก spoil แต่ว่าคันปากยิบปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนให้พี่น้องได้ลุ้นนะคะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะพี่น้องคะนาริตะไลฟ์ขายอ่าขายตั๋วทุกรอบนะคะสามารถ รับชมย้อนหลังได้นะคะพี่น้องคะผู้ใดบ่มีเวลาเบิ่งนะคะหรือว่าอยากเบิ่งรอบก่อนหน้านี้นะคะก็สามารถซื้อตั๋วเบิ่งได้นะคะพี่น้องคะดูได้ตลอดชีวิตนะคะหนึ่งร้อยบาทดูได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ พบเจอกันนะคะรอบนี้วันซืนโฮเซลเช่นเคยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องมีนะคะกับทีมงานบ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สุดคุ้ม
คุ้มสุดคุ้มมาสไดพรมา <laughs> พอกันฮะ
แต่เขาซื้อซีดีแผ่นเดียวพี่น้อง
เออซื้อซีดีแผ่นเดียว
แต่เขาซื้อพีดีซีดีแผ่นหนึ่งอันนี้ก็ซ้ำซื้อพีดีซีดี ร้อยหนึ่งครับ
<laughs> ในเบิ้ง
ซื้อซื้อลิงก์หนึ่งร้อยบาทดูได้ตลอดเลยจะฟังเมื่อไหร่ก็ได้ขอให้มีอินเทอร์เน็ต
แมนค่ะ ใช่ แม่อันนี้ไม่มีไม่มีสะดุดคือแผ่นซีดีหรอวะเนาะ
ร้อยบะมี่ครับ นอกจาก
<laughs> ไม่มีสะดุดเหมือนแผ่นซีดีนะคะ
ดูได้ตลอดดูตลอดแต่ว่าจะโหลดไม่ได้
อ่าหนึ่งร้อยบาทดูได้ตลอดชีวิตค่ะพี่น้องอย่าลืมให้การ การสนับสนุนนะคะ เพราะว่าส่วนนี้เฮาก็สิแบ่งไปเอ่อบอดเพิ่นก็สิแบ่งไปทำบุญนำนะคะพี่น้องก็สำเร็จเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะบางท่านติดโควิดอยู่บ้านไม่สามารถไปไหนได้นะคะ ก็ร่วมบุญตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าอันน้องแคทมีเพิ่นกลับไปทำงานจิตอาสาอยู่แล้วนะคะนอกจากได้ช่วยเหลือชุมชนเฮาก็ถือว่าได้ทำบุญไปนำเนาะค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกรอบหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้สำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย